สวัสดีค่ะ
ในน้ำมีปลาในนามีผัก
มื้อนี้นะคะ มาพ้อกับน้องบา ชาแนล คือเก่านะคะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งปลานะคะมื้อนี้ ปลาในบ่อนาเฮานะคะ จะเป็นบ่อใหญ่ๆ ใหญ่ประมาณ น่าจะประมาณ เดี๋ยวนะให้ดู
สองไหล
น่าจะประมาณสองไร่นะคะ กว้างนะคะ นะคะ อันนี้ไฟนะคะ ไฟเอาไว้เปิดไว้กลางคืนให้แมลงลงมานะคะ ตกลงไปในบ่อให้ปลากินนะคะ บ่อนี้เขาจะบ่ได้ให้หัวอาหารปลานะคะ จะเป็นปลาปล่อยตามธรรมชาตินะคะ ปล่อยปลานิลปลาตะเพียน อันนี้คือทดสอบใช่ไหมเนี่ย คืออะไรเนี่ย
หัวอาหาร
หัวอาหารนกเขา
วัชพืช
<laughs> ลองลองหว่านดูค่ะ ให้ปลาดูว่าจะกินไหม ทดสอบให้ดูว่ามีปลาเยอะไหมนะคะ
อืม
อันนี้ปลาอะไรเนี่ย ปลากระโห้
ปลาแดด ปลาแดด
โอ้ ปลาแรดนะคะ ตัวใหญ่มาก
พี่ใหญ่
โอ้ เดี๋ยวให้ดูให้ดู ปากใหญ่มากเลยค่ะ จะเป็นปลาธรรมชาตินะคะ ปล่อยแบบธรรมชาตินะคะ บ่ได้เลี้ยงหัวอาหารนะคะ
ลูกปลาหน่อยๆ ลูกปลาหน่อย
คือปล่อยไว้ครั้งเดียวนะคะ ได้ประมาณปีสองปีนะคะ ประมาณปีหนึ่ง ปล่อยเพิ่นไว้นะคะ ที่แรกก็ซื้อปลามาอยู่นะคะ ปลานิลปลาตะเพียนซื้อมาปล่อย แล้วก็ เพิ่นก็จะออกลูกนะคะ เบิ่งค่ะลูกเต็มเลยค่ะ ออกลูกเต็มเลยค่ะ
โผล่ไหนไม่ก็
เต็มบ่อนะคะ เราก็เลย บ่ต้องซื้อพันธุ์ปลาอีกนะคะ บ่ต้องซื้อลูกมาปล่อยอีก เพราะว่าลูกปลาเขาเยอะ นะคะ เต็มเลยค่ะ ดู อาจจะเห็นบ่ค่อยชัดนะคะ กล้อง เพราะว่าแสงแดดเพิ่นแดดแห้งนะคะมื้อนี้ ให้ดูให้ดูชัดๆ อันที่โรยคือหัวอาหารนกเขาค่ะ <laughs> ทดสอบ
เงินหญ้า
<laughs> เป็นเม็ดหญ้า ซื้อมาให้นกนะคะ
ในหญ้าในเขา
เป็นบ่อนะคะ
อืมลูกหน่อยมัน เป็นพันๆโต
บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ ก็คือเราจะ นี่ค่ะ ศาลากลางน้ำนะคะ ศาลากลางน้ำ
อืมก็คิงไง นั่นแหละ
ก็พอได้แง่งเลยพี่น้อง พอได้แง่งนะคะปลานี่ นานๆที่ก็เอาเบ็ดมาย้อนลงนะคะ ย้อนลง เอาขึ้นมาย่างมาเผา นะคะ
เลี้ยงกินเอง
เลี้ยงกินเองค่ะ บางทีก็มีพี่มีน้องมาเพื่อนฝูงมาก็พอได้เอาขึ้นมา เฮ็ดสู่กันกินล่ะพี่น้อง สบายสบายก็บ่ได้หาซื้อตัวละค่ะ มีไว้ เดี๋ยวจักมื้อค่ะสิพาเบิ่งวิธีนะคะหย่อนเบ็ดเอาง่ายๆเลย
ตัวเบ็ดโดยบ่ได้ใส่อันนี้ใส่เม็ด
ตกเบ็ดบ่บ่ต้องใส่คันเลย เดี๋ยวสิพาเฮ็ดจักมื้อค่ะสิพาเฮ็ดให้เบิ่ง เดี๋ยวเอาเหมาะๆอันนี้ก็เปิดไฟไว้เพิ่นกลางคืนเฮาก็สิประหยัดหัวอาหารนี่พี่น้องนี่ เสียบไฟไว้
บ่ได้ใส่หัวอาหารเลย
แม่นค่ะเสียบไฟไว้
กินวัชพืชอย่างเดียว
แม่นค่ะ
ลูกน้อยหลายแห้งเนาะ
โอ้ยลูกหลายหลายพี่น้องเอ้ย
นี่กันกับปลาซิวหมู่ปลาซิวเลย
อันนี้น่าจะเป็นลูกตะเพียนนะคะ โอ้แบบเยอะ เพิ่นบ่ย้านคนเลยพี่น้องเอ้ยมันชินกับคนค่ะคนก็มานอนเล่นนั่งเล่นอยู่แถวนี้ ได้ยินเสียงดูเพิ่นก็ชินที่เนาะ ชินเสียง โอเคค่ะเดี๋ยวจะมือสิพามาตกเบ็ดนะคะเด้อ มาย้อนเบ็ดเบิ่งนะคะมันสิกินง่ายปานใดนอปลายนอ สิแม่นความน้องบาชาแนลว่าบ่นะคะเดี๋ยวค่อยมาติดตามชมนะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปหน้านำนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ช่องหยังน้องมาชาแนล